สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับปลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการแกะรอยหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่ารู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังค่ะ เขียนโดยคุณทอมธเนศ ลีลาภรณ์นะคะ นักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และเขายังคงส่งต่อนะคะ แง่มุมแล้วก็แง่คิดต่างๆในชีวิตนะคะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกับเขานะคะ ในวันนี้นะคะ เรามีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ EP ที่ 11 ค่ะ คุณเดินตามใคร หลายๆคนก็มักจะถามว่าการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีรูการเดินทางที่ชัดเจนเนี่ย เราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ทุกคนหรือไม่ พี่ทอมนะคะได้ตอบว่า ไม่ค่ะ เพราะทุกคนมีคนนำทางที่ไม่เหมือนกัน มีเครื่องบินลำหนึ่งนะคะ ที่มีกัปตันเนี่ยเขาก็เป็นคนขับนะคะ แล้วก็เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า 99% เนี่ยค่ะ เครื่องบินเนี่ยมีสิทธิ์หลงทางได้ เพราะอะไรคะ เพราะสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่นฝนพายุลมต่างๆนะคะ ที่ทำให้เครื่องบินนะคะ สามารถหลงทางได้ 99% ทีเดียวนะคะ แต่เพื่อนๆก็มักจะได้ยินกัปตันของเครื่องบินนะคะ ประกาศเสมอว่า ตอนนี้เราอยู่สถานีนี้เวลานี้ อีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีเราจะถึงสถานีปลายทาง ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ การเดินทางไปถึงเป้าหมายของเรา เราก็มักจะเจอสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่น อาจจะมีทักษะที่ไม่มากพอ หรือว่าอาจจะมีความรู้ประสบการณ์ที่ไม่มากพอ หรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ก็คือเศรษฐกิจ สังคม หรือคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยกับเรา เขาอาจจะเข้าใจถึงเป้าหมายของเรา แต่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับวิธีที่เราใช้เดินไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นคะเพื่อนๆ จิตใจของเราเมื่อเราเจอสภาพแวดล้อมเหล่านี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เราสามารถหลงทางได้ไหมคะ หลงทางได้ค่ะ กัปตันนะคะ เขาพาเครื่องบินไปถึงจุดหมายปลายทางได้ เพราะเขารู้ค่ะว่าตรงไหนจะมีพายุ เขารู้ค่ะตรงไหนที่จะมีฝน เขารู้ว่าตรงไหนที่จะมีลมแรง นะคะ เขาสามารถพาเครื่องบินไปถึงจุดหมายปลายทางได้ทุกลำ แล้วเราล่ะคะ เราจะให้ใครเป็นกัปตัน หรือเป็นผู้นำทางให้เราไปถึงเป้าหมายของเราได้ แต่ที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยเดินตามใคร ใครเป็นแบบอย่างของเรา และไอ้แบบอย่างที่เราเดินตามเนี่ย คือถูกต้องหรือเปล่า นะคะ ทำไมมันถึงสำคัญคะ พี่ทอมเล่าเรื่องสมัยเด็กนะคะ ตอนที่อยู่ป.4 นะคะ ได้พาคุณพ่อเนี่ยได้พาไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อก็พาเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวไปสักพักหนึ่งอะค่ะ พี่ทอมนะคะ เพิ่งจะมารู้ว่าตัวเองอะไม่ได้เดินตามคุณพ่อแล้วนะคะ คุณพ่อไปไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็หลงกันนะคะ ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็พูดไม่เป็น ก็ตามหากันอยู่ประมาณ2ชั่วโมงอะค่ะ ถึงได้เจอกลุ่มทัวร์กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกัน ได้เจอคุณพ่อนะคะ เพื่อนๆคิดดูสิคะ เวลา10นาทีที่เดินตามคนผิด แล้วเวลา2ชั่วโมงที่เสียไปกับการที่จะต้องไปเดินตามหาคุณพ่อ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรือเปล่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครควรที่จะเป็นแบบอย่างแล้วก็คนนำทางในชีวิตของเรา เขาเหล่านั้นนะคะ จะต้องบอกให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมายของเขา ไปที่เป้าหมายของเราค่ะ โฟกัสไปที่เป้าหมายของเรา แล้วเขาจะรู้ว่าตรงไหนมีอุปสรรค ทางเดินตรงไหนควรจะเดินไปยังไง ตรงไหนที่มีความยากลำบากนะคะ และเขาจะไม่ให้เราอะค่ะ ไปเดินตามความยากลำบากหรือความล้มเหลวนั้น ทำให้เราโฟกัสไปที่เป้าหมาย ถ้าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นคนนำทาง หรือเป็นแบบอย่างในการ หรือเป็นแบบอย่างในการที่เราจะเดินตามในชีวิตของเรานะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้อ่านหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้นี้ตอนหลังเนี่ยให้จบค่ะ เราอาจจะไม่ต้อง ให้พี่ทอมเนี่ยเป็นคนนำทางของเราก็ได้นะคะ แต่ให้เราได้ค้นพบมุมมองอะไรบางอย่าง เพื่อนๆคะ มีคน 100 คนนะคะ เขาเดินตามความฝัน เดินตามคนที่ประสบความสำเร็จ 1 คน เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่ามี 90 คนที่เดินกลับออกมา แล้วบอกว่าเขาไม่ได้อะไรเลย มีแต่ความเพ้อฝัน แต่มีอีก 10 คนที่เขาเดินกลับมา พร้อมกับความฝันที่เป็นจริง โดยพวกเขาพยายามต่อสู้ พยายามเดินหน้าต่อ แม้จะต้องต่อสู้ด้วยน้ำตา พวกเขาก็พยายามต่อไป วันนี้เราเลือกที่จะเดินตามคนที่สำเร็จ หรือเดินตามคนที่ล้มเหลว เมื่อคุยกันจบแล้วนะคะ เจอกันที่ EP ที่ 12 ค่ะ สูตรลับบรรลุฝัน แล้วเจอกันนะคะ